ซื้อกันอยู่เกือบแสน ตอนนี้มันทะลุแสนไปแล้วนะเฉพาะคานนะยังไม่รวมค่าวางค่าแปลงค่าอุปกรณ์อย่างอื่นล้อยางอีกไง ผมว่ายุคนี้ไม่มีทางต่ำกว่า200,000จะทะลุด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยบางคนใช้วิธี มาช้อนซื้อตามรถมือสองเวลาเขาปล่อยมาเนี่ยนะ200,000แก่ๆปลายๆนี่หายากทะลุ300,000ทั้งนั้นนะฮะ ก็ยังถือว่าคุ้มอ่ะนะเขาก็เล่นกันแต่จะพูดตรงนะมันใช้เงินขนาดนี้ต้องคนชอบจริงๆนะไม่งั้นเราก็เล่นรถธรรมดาขับ2ก็ได้หรือขับ4โรงงานมาแล้วก็มาใส่ชุดยกเอา นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือเขาเรียกอะไร ถ้าคนชอบรถกระบะแนวออฟโรดเพราะว่ามันยกสูงมันก็ดีนะจะขับในเมืองนอกเมืองมันได้หมดแหละเข้าเขาเรียกอะไรเข้าป่าเข้าไร่แบบธรรมดาทางลูกรังปกติ มีเนินมีชันหน่อยโอเคไม่ถึงกับเขาเรียกอะไรอะเข้าไปในป่าดงดิบอะไรขนาดนั้นโอ้โหมีหินมีต้นไม้ขวางอันนั้นคือเข้าไปแบบเข้าไปอุทยานไปลุยน้ำตกอันนั้นต้องระดับวางคานครับ ไอชุดยกดัดแปลงนี่เอาไม่อยู่ครับไปอย่างนั้นเรียกว่าไปแล้วสร้างปัญหาให้ตัวเองแล้วก็สร้างปัญหาให้คนอื่นเขาซะมากกว่า นะนี่ก็คือเรื่องราวเนื้อหาของรถแนวออฟโรด